มากินราเมงต้นตำรับจากฟุกุโอกะใจกลางแวนคูเวอร์ น้ำซุปเนี่ยเคี่ยวนาน 20 ชั่วโมง แถมเส้นก็ทำสดด้วยมาหาอะไรกินตอนพักเบรกแล้วมาตอน
แอบ เอิญ
11โมงครึ่งนะทุกคนเลยไม่มีคนสั่งเมนู
เอิญ
signature ของเขาไป The One House Special ทงคัตสึราเมง
แล้วก็
สั่งทุกอย่าง medium หมดเลยเพราะว่ามากินครั้งแรกสามารถ
จริงๆ
add นั่น add นี่ add ไข่ add สาหร่ายได้เมนูที่
แต่
Earn สั่งมีหมู 4 ชิ้นกับไข่ 2 ใบแล้วกินครั้งแรกก็ขอลองก่อนละกัน
มา
นั่งรอแป๊บเดียวก็มาเสิร์ฟแล้วโอ้โหชามใหญ่มากหน้าตาคือตรงปกนะว่าไม่ได้พริกที่อยู่วันเนี้ยคนแนะนำว่าต้องคลุกก่อนแล้วค่อยกินนะมันถึงจะแบบครบรส Earn กินครั้งแรก
แต่ แล้ว แต่
Earn ไม่รู้ไงซดไปเลย แต่บอกเลยว่าซุปคือเข้มข้นมากรู้สึกว่าเหมือนจะเค็มไปนิดนึงสำหรับ Earn กินคู่กับเส้นที่เขาทำสดเนี่ยมันนุ่มและอร่อยกลมกล่อมมาก
แอบ แต่พอ
ไข่ที่ให้มาก็คือต้มแบบยางมะตูมกำลังดีลองชิมหมูกันดีกว่าคือบอกเลยว่าชิ้นใหญ่มาก
มา คือ
Earn ลองกินหมูแล้วนะ Earn รู้สึกว่ามันเค็มไปนิดนึงอะทุกคนใครสาย
แต่ถ้า
salty lover คือต้องชอบ โดยรวมเนี่ยให้คะแนนไปเลย 8.5 เต็ม 10 ว่าถึงจะสั่งไซส์
เพราะ
small นะ แต่สมราคาชามใหญ่โปรตีนเยอะราคาก็ดีรวมทิปเนี่ยประมาณ
รา
20 ดอลถือว่าไม่แพงมาก ถ้าไม่คิดเป็นเงินไทยอะนะทุกคน ใครมาแวนคูเวอร์อย่าลืมลองกินนะ ร้านโฮรินอยู่แถวรับสันไปกินต่อและอี